มึงเนี่ยพี่น้องปาลาข้างหนอสบายดีพี่น้องสบายดีเอซีสุบงสุบอนพี่น้องพ่อกันย่ามคำคำใบใบยอยู่เนี่ยนะแม่แม่จีพานพ่อไก่ทองไปห้าม,มอีพี่น้องปิ้นไข่มีแต่อุมีแต่ฮักก็ส่งไก่ดน้อยก็สิไปน้ำพี่น้องเสียงเฮานั่งนัง่นจะเด้อดพี่น้องนี่นี่ แพ้เป็นขอห่อนไงสิแมนพี่นอ้องเสียงก็ยังแหบอยู่ปวดรูอาจารย์ปิดยังพี่น้องเลยสิพุดแล้วสิขึ้นไปทั้งบ้านเฮาหมดเลยพี่นอ้องไปหาหมอหมองเน่าไปทางดำหมดเนาะสบายดีปลาลุงด้วยน่าเนอะพี่นอ้องแม่เพ่นโทรบ,บอกเนาะ พาพอไน้อยไปหาหมอเน่ยสิ<อ>สมาดีปลาลุงลุงมาก่อนลปกอาวนะก่อนเอานมก่อนปะโบหายไอยู่ไอยู่ปู่แทไปนชาวมีดมาเดียวโอ้ยปลาลุงสิบบแพงเลย,นลยลเนาะอ,อ,อแม่ให้ไปอ่อีแม่ให้ไป เซ็ตมันมิดเซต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 เออใคน่อยเอ้ยอยากคี่รดมึงน้องเลยห้องพอไหมพอห้องห้องพอใครด้อย ยังไงอยู่พี่น้องเฮาเลนมาฮอ้เพื่อนฐานมอเลยพี่น้องไก่ทองกับมาน้ำเรายังอาบน้ำพี่น้องเด้ลูกปุได้เลยกกพี่นอ้องหนึ่งห้ากับข้าวห้ายู่ในเฮือนแล้วผมว่ามิเตโซพี่น้องให้พอไก่ทองกัน มาก่ทองมาหาเท้าปะมาให้หลุดญ่ายด้ว่ยให้หลุดง่ายนะฮะเนาะให้หลุดง่ายไปหาเลยไอลิชเนาะฮึ้อหลุดง่ายไาไอิชเนาะ Một hầm chứ mà nữa, một hầm Lát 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 nhảy thôi Lê Thành bó Chắc dài khỏi nè chờ Học nè Một hầm khơi ma bò Khơi ma chứ Khơi ma bò này Hong đó tân mô ấy thân mô Sắc dài bằng hầm nè hong đây tân thân này nữa mô này tân ngô tân ngô tân không thành mô đâu Đây. mô mò ơi à, Hãy lâu lâu thế ki tô mày nga mày tụi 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 mày เอ้ยต oh, ัวยุ <S <S ่งเด้อซักยาบไก่เลยเด้อมันยุ่งแห้าหน้าน่า้านาน้าถายส่งไอ้ทินเบิ่งกันมันยุ่งเถอน้าน้าน่า มันมอาไรนา่อยู่น้ำเลยนละสิอองว่าอยูก็นรู้นี้มันมาในห่อตะกี้ในห่ออินเดดเนาะไอกินยงนั้นตฮือมันมันใหญ่ขนเดย่อหนอน้องถ่ายได้ว่าหอนแห้งๆเน่ถ่สี่หามึถุงมอกะเดี๋ยวมาเลยอหัวมนเอาอีกนะ ปอมอจะได้ถูกลูกติ่งเอาแล้วส่งให้ไอ้ทิ้นบึงก่อนนะพอม่จะได้ถูกลูกติ่งมาแล้วปอม่กูสักจาให้มาทำบ้างเมื่อยแค้ไหนกปวดเมือยหบ้งจาดีวิงกับยารเลยค่ะมาเมื่สลม จะดนเจสิตีนึ่งเนาะเอิ้นนะว่าว่อน้่ข่อยกูเคยใายจุกเถื่อเลยซำหนึ่งเลยบดไอ้ชายแล้วข่อยทุ่งหลัพันเลยเนี่ยบดอ้หอดได้ตีหนึ่งนะจุกเป็นอะไรดอืมนนอ้ากินกะไรกอ ทุชาชาู่ดงปาดุงก่นหนเออปลดุงก่อนเใจป็นชายชายน้ำเกลือหากเอาเมื่อบออทานด้กินยายังน่ะมืงเนี่ยเสลื่นะมดดแม่และลูกมัดลูกและพูวยอมแล้วอืม เสียเงินนะใายนี่มาป <huh yeah, ุ๊กอะาท้างานอยู่วัดปีก็ยังเป็นีีุกู้แล้วหนีกวาดไีเลอูก็ลุได้เลยก็ไปเห็นงานเห็นงานกอสัางขันบโกขันโบห้าขอเห้เงะ

กันเห็นขี่รถเลยมารถได้พี่น้องเลยมอจะขี่รถได้ลดนะบ่อยมากมันซักรถเล้วเอฟซียันบอกทำเีงท้าหน้าไปโหลดวะนี่สีจุเอาม้าลูกอย่าไปกัดตัวชิ้นงานนั่นก็มอมากตกนี้ียบก่อนสาวไปเพียงจำเวยพี่น้อง พอกันค <ing> ิมนาสบายดีขอบคุณสำหรับการรับสมัคพี่น้อยว่ากันยังบาดแจ้งทำไมมันดื้อทำไมมันดื้อครับจ็ดหาศูนย์ศูนย์พี่น้อง หาเงินคำแก้วเป็นข้องนอกกายตายหาได้อืมเน่อืมเอาไปไล่ตัวนั้นได้เลย